สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Formula in Focus นะคะสำหรับเสาร์นี้ค่ะ ตาจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ จังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่า เมืองค้าขาย เมืองที่เป็นศูนย์กลางธุรกิจและก็เศรษฐกิจของภาคอีสานจังหวัดหนึ่งค่ะ โดยการมาขอนแก่นครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากทางบริษัทสแกนเนียสยามจำกัด เพื่อมาเข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์บริการอย่างเป็นทางการที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริษัทสแกนเนียสยามจำกัด ถือฤกษ์งามยามดี เปิดศูนย์บริการครบวงจรอย่างเป็นทางการ หวังใช้เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ เพื่อขยายตลาดและการบริการแก่ลูกค้าได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น พร้อมสร้างเครือข่ายเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากมิสเตอร์มาร์ติน นิลสัน ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ คุณภูริวัฒน์รักอิน ผู้จัดการทั่วไปบริษัทสแกนเนียสยามจำกัด และคุณสามารถ อังวราวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น คุณกนกสิริพานิชกร ขนส่งจังหวัดขอนแก่น ร่วมเปิดศูนย์บริการสแกนเนียจังหวัดขอนแก่นอย่างเป็นทางการค่ะ ได้เห็นพิธีเปิดศูนย์บริการของสแกนเนียแบบไม่เหมือนใครกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะไปถามถึงสาเหตุค่ะว่าทำไมสแกนเนียถึงได้มาเปิดศูนย์บริการที่ขอนแก่น รวมทั้งมีแผนจะขยายไปเปิดศูนย์บริการที่จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศหรือเปล่าค่ะ
ที่ศูนย์บริการแห่งใหม่ที่ขอนแก่นเนี่ยเราให้บริการครบวงจรเหมือนกับสแกนเนียที่สำนักงานใหญ่ที่บางนาเลย ซึ่งก็คือมีทั้งจำหน่ายรถ truck จำหน่ายรถบัส จำหน่าย engine ที่เป็นเครื่องยนต์เรือ เครื่องอุตสาหกรรม แล้วก็กำเนิดไฟฟ้า รวมถึงให้บริการหลังการขาย มีทีม service ในการให้บริการลูกค้า มีทีม mobile ออกไปช่วยเหลือลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน มีการฝึกอบรมช่าง รวมถึงการ train คนขับรถ และก็มีคลังของ spare part ในการให้บริการเรื่องอะไหล่ได้เพียงพอความต้องการของลูกค้า แล้วก็เชื่อมต่อไปที่กรุงเทพ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่คลังใหญ่ที่สิงคโปร์ด้วยครับ ขอนแก่นเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ ในความเห็นผมแล้วก็ความเห็นของทีมของสแกนเนียทั้งหมด ขอนแก่นเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความสำคัญมากของการเติบโตของประเทศไทย ขอนแก่นเองวันนี้ได้เปรียบทางชัยภูมิ ขอนแก่นเองตั้งอยู่บนพื้นที่ที่สามารถเชื่อมโยง network ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านได้ ซึ่งเราเข้าใจอยู่แล้วว่า เอ อี ซี บนเส้น อาร์ เก้า ซึ่งจะพาดผ่านไปที่ประเทศลาว และเชื่อมต่อไปที่ประเทศเวียดนามทำให้ขอนแก่นมีศักยภาพและเป็นศูนย์กลางที่นักลงทุนต่างๆ ก็โฟกัสและก็มองมาที่จังหวัดขอนแก่น วันนี้ขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่มีการพัฒนาและเติบโตมาก เป็นศูนย์กลางของการศึกษา มีมขมีขอนแก่น มีศูนย์กลางของเอ่อเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องของการลงทุน เท่าที่ผมทราบวันนี้เนี่ยขอนแก่นเนี่ย มีกงสุลหลายๆประเทศกำลังเข้ามาตั้งแล้วก็ตั้งแล้วด้วย ขอนแก่นเป็นศูนย์แรกที่เราเปิดในปี สองพันสิบสี่ สัปดาห์หน้าเราจะเปิดศูนย์ใหม่ที่เชียงใหม่ทางภาคเหนือ แล้วก็ในแผนของปี สิบสี่ เนี่ยผมมีแผนที่จะเปิดที่ทางภาคกลางก็คือที่สมุทรสาคร เพื่อรองรับเส้นทางที่ลงไปสู่ภาคใต้ แล้วก็มีแผนที่จะเปิดที่ภาคตะวันออกคือที่ระยอง แล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างก็คือที่นครสวรรค์ นั่นคือปีนี้เราวางแผน ห้า ศูนย์ด้วยกันที่จะเปิดในปี สองพันสิบสี่ เพื่อเชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมดของ สแกนเนีย สิบหก ศูนย์ ที่จะให้มีในปี สองพันสิบหก ที่เราเรียกกันว่า สิบหก สิบหก ของ สแกนเนีย ครับ
อีกหน่อยนะคะเราเดินทางไปไหนก็จะเห็นศูนย์บริการของสแกนเนียอยู่ทั่วไปแล้วล่ะค่ะทั่วประเทศเห็นกันแน่นอนนะคะ และอาทิตย์หน้าค่ะเราก็จะไปงานเปิดตัวศูนย์บริการของสแกนเนียกันที่จังหวัดเชียงใหม่ และจะเก็บภาพรวมทั้งบรรยากาศสวยๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วพบกันได้ใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ